ก็คือ higher self ของเราดึงศักยภาพสิ่งที่เรามีมาใช้ในการช่วยเหลือตัวเอง ให้รอดให้ตื่นรู้หรือว่าให้เข้าเส้นทางภารกิจหรือรู้ว่าเราไม่ใช่เกิดมาแล้วเกิดแล้วตาย เกิดแล้วมาต้องมาเป็นทำงานประจำเกิดแล้วฉันต้องมีเงินเยอะๆเกิดมาต้องเรียนสูงๆถ้าฉันไม่เรียนสูงไม่มีเงินเยอะพอฉันจะลำบากฉันเนี่ยแหละคุณต้องหลุดจากตรงนี้ก่อนความขาดแคลนพอคุณอุดมสมบูรณ์คุณรู้ว่าคุณทำอะไรได้เนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนจากภายในก่อนภายนอกคุณก็จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าร่างกายจิตใจจิตวิญญาณมันต้องเปลี่ยนไปพร้อมกันแต่สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนคือจิตวิญญาณก่อนภายในของคุณคุณต้องตื่นรู้คุณต้องเอาความกลัวออกคุณต้องรักและเงื่อนไขให้เป็นคุณต้องเขาเรียกว่าเยียวยาจิตวิญญาณของคุณอะปมเก่าๆกรรมเก่าๆกรรมอดีตชาติหรือการที่คุณคิดว่าการยึดเป็นตัวตนเก่าอย่างเช่นฉันเป็นคนพูดน้อยฉันเป็นคนไม่กล้าแสดงออกเงี้ยค่ะคุณต้องเอาตัวตนเก่าทุกอย่างเนี้ยออกไปให้หมดก่อนเหมือนล้างกระดานสิ่งที่เราเป็นก่อนแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ